คนสวยคนใจคนอยาก ที่กูรับปากว่าจะรับเป็นแฟนที่ไปรับที่บ้านแฟนมันสุขและแสนละยามอยู่ไกลกู ครูครับครูครับ ครูครับครูครับก็ผมมารับครูไปดูหนังครูจ๋าสัญญาหรือยังครูจ๋า
อยู่ในใจ
สวัสดีครับพี่น้องครับผมพี่น้องแฟนเพจนะครับผม
คนก็ไม่ละนอ
แอนบิวครับมื้อนี้
โอ้โอ้
เฮาสิ
โอ้โอ้
พาไปหา
โอ
พระเอกเฮามีพระเอก
้ยอยู่ไป
มา
ใจมัน
นี่ว่ามันจะมี
เยี่ยมมาหา เฮามีศิลปินพระเอกชื่อดัง
ละสุดเอาสุดของขาเพิ่นเสีย
เฮาสิมาเกาะกระแสเพิ่น
ใจ
อันนี้คือคลิป1 นาที
ตัดสินใจ
อันนี้คือ8 นาทีขึ้นนะ
ลงนี
เบิ่งดูผู้ใดพี่น้อง
อันนี้คือ่
ครับ
ของผู้กับผู้ติดตาม 14,000
ว่าเล่นนอ
ใน YouTube ผู้ก็ได้เงิน YouTube เดือนละ
เวลาโอ้ยนอ
5,000 6,000ได้บ่ มันอยู่น้ำเฮาดูทายบ่มือละ 30 4คลิป
แต่ว่า อันเขาเฮ็ดน้ำขอด
ละ
น้อยเนาะ
ขอดนี่มันเป็นเพจนะ
นา
แม่นบ่แต่ว่าส่วนมากเพจสิได้ซ่ากว่า YouTube
พอได้ไปนั่งเอ่ย
เพราะว่าเพจนี่ต้องผู้ติดตาม 5,000ขึ้นได้บ่
ปราสาทเมืองผาโพ
แม่น
ผู้ติดตาม 5,000 ขึ้นจังสิได้เงินแต่ว่า YouTube เนี่ย
ท้องสวนพระนางรถบ่มีรถมีซอย
แม่น
ผู้ติดตาม1,000
เดี๋ยวนี้ยังพระไทยหอดขึ้นนั่งผู้ความสา
1,000 เขาก็ได้เงินแล้ว อยู่แต่เฮาถ่ายคลิปมานี่ เฮาถ่ายคลิปเวลาพ่อบอจังซี่นะพ่อ
พระธิดาไอ้ข้ามคนงาม นางป่าป่าบ่อา
อันตะขอดได้เดือนละ 20,000 อยู่หมื่นกว่า
เมื่อได้มามหาไอ้
เนียนพ่อเห็นอ้ายแล้วเฮ็ดอยู่
20,000
ตามที่ตัวเรา ให้พวกเจ้าเอาของฝากของตอนไปฝากพระธิดาไอ้ครับ พวกเจ้าเห็น
เฮ็
เอา
ความงดงาม
ดหยัง
ผู้ใดภาษาอังกฤษเด้อ
ตามคำสั่งคำลือ
เฮ็ดหยัง
ผู้ใดภาษาอังกฤษส่ง
เอา
เฮ็ดส่งพินให้ลุงเด้อผู้ใดภาษาอังกฤษ
ขอเดชะพระยาพระองค์ มองฉันก็ไม่ขอดเห็นมาแล้ว
อ๋อ <coughs> กำลัง
พระธิดาไอ้คำทรงสวยสดงดงาม
อันนี้นะครับให้พ่อเคียวนะครับ
สมคำสาคำลืออีหลีพระยาค่ะมองฉันรับรองว่าหากพระองค์ได้เป็นพระองค์แล้ว
ของลุงเหลือแต่ถ่ายคลิปได้ลุงนี่
เออ
ต้องติดพระแน่นอน
เหลือหน่อย
คลิปเราบ่ถึงแปด
เมียนอยู่ดอกพระองค์เอ้ย
ๆแม่นครับ
นี่แม่งเฮานี่แม่
นี่ลุง ของลุงเหลือหน่อยๆแล้ว
กำลัง
ของเราต้อง
สิลงคลิปอีกจักหน่อย
เบิ่ง YouTube นะครับผมคุยกันเกี่ยวกับ
ครับประมาณสัก
เหลือ
เรื่อง การเฮ็ดช่องนะครับผม
300 นาที
10คลิปพอเนาะบาทที่นี่จะได้สดเลย
ก็ได้พระเอกฟลุ๊คนะครับผมมาแบบมาซอย
ไล่สดก็ได้ลุงไล่สดก็ได้
นะครับมาให้คำแนะนำเพราะว่าเพิ่นก็
ไล่สดไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆจนว่าเวลามันพอเนี่ยนะลุง
ตัวเราก็คงศีรษะไป
บอกง่ายๆก็คือประสบความสำเร็จในด้าน
เพราะว่าตัวเรา
ของลุงครบเบิดแล้วเหลือแต่เวลาคลิป
YouTube นะครับมาก่อน
นอนบ่หลับ
นะครับ
แม่งเฮาผู้ติดตามบ่ถึง
ขึ้นนอนตั้งแต่พระธิดาไอ้คำ
ได้พ่อของพ่อ
เออ <laughs>
เหลือลุงของลุงเหลือหน่อยๆก็สั่งได้เลยลุงถ่ายคลิปไปเรื่อยๆเลย
นี่เพิ่นมา
เดี๋ยวนี้คือเขาบ่ทันละใช้อีหยังยากจังซี่นะลุง เขาถ่ายแต่ถ่ายคลิป นี่ลุงเข้าตัวนี้แล้วลุงเบิ่งเลยเวลาลุงถ่ายคลิปลุงเข้าตัวนี้แล้วลุงเบิ่งเนี่ย
คลิปสั้นบ่อืดเดี๋ยวเขาตัดลงก็ได้บ่อืด
ได้อยู่พ่อ หรือว่าพ่อสิตัดคลิปแบบศิลปินร้องเพลงก็ได้ถ่ายลงเรื่อยๆถ่ายลงเรื่อยๆให้เวลามันครบ
มันบ่ติดลิขสิทธิ์บ่เพลง
ติดก็บ่เป็นหยังพ่อเพราะว่า เราไม่สามารถสร้างรายได้ได้จนกว่าเวลามันจะครบ
ไปใส่พ่อ
สมมติเวลาเขาครบแล้วพ่อจะลบที่หลัง
จังหวะ อะไรนะ
ลบที่หลังได้
เนสกาแฟ
ซอกก้นลังนี่
โอ้ เหลืออยู่ติ
มันเหลืออยู่เว้ย
<laughs>
ถ่ายเรื่อยๆเลยลุงถ่ายเเรื่อยๆเลย
ถ่ายเรื่อยๆแม่นบ่
แม่นเพราะว่าคนที่อยู่ต่างประเทศส่วนมาก สิมาเบิ่งคลิปช่วงตี 3ตี 4เอ้า
แม่น
สวัสดีครับ กำลังเฮ็ด YouTube อยู่บ่
ดังแท้บ่เนี่ย
เนี่ยเอาดังจริงดังจริง
เฮ้ย
ของพี่ก็
ได้เบิ่งได้
เหลือแค่50เหรียญก็ได้
อ่า
เงินสิเข้าทุกวัน
แต่ว่าผู้ติดตาม ขึ้นซุมื้อมื้อละสองสามคนอยู่
แม่นบ่เอาสะสมไปเรื่อย
แม่นครับ
ได้ครบ 500 500แล้วเอาถ่ายคลิปไปเรื่อยไปเรื่อย
ก็ต้อง ก็ต้องสะสมไปเรื่อยๆนะครับผม
เที่ยละ8 นาทีแห่งดีพ่อ
เขาก็เฮ็ด8 นาทีนั่นล่ะ
แม่นบ่
เลยขึ้นได้เลย